สวัสดีครับขออนุญาตแจ้งข่าวดีนะครับสำหรับท่านที่อยากจะได้ที่ดินพรีเมียมนะครับในวังกระโจมนะครับวันนี้ผมรายงานสดจากที่วังกระโจมนะครับตอนนี้นะครับแปลงพรีเมียมที่เราเปิดมาให้นะครับก็อีกห้าแปลงนะครับเนื่องจากให้การ ได้รับการตอบรับจากลูกค้านะครับในเฟสสองนะครับยี่สิบห้าแปลงแล้วก็ทำให้ลูกค้าเนี่ยอยากได้เพิ่มทางโครงการก็เลยเปิดเพิ่มอีกห้าแปลงเป็นแปลงสำรองที่เป็นแปลงสวยที่สุดในโครงการเลยก็ว่าได้นะครับเพราะว่าแปลงนี้นะครับข้อดีเยอะมากนะครับเดี๋ยวผมจะพาดูตั้งแต่ข้อแรกเลยครับหนึ่งนะครับเป็นที่ดินขนาดสองร้อยตารางวาอยู่ใกล้ถนนนิดเดียวนี่เลยครับทางด้านขวามือนี่เห็นไหมครับนี่คือถนนนะครับที่เห็นเสาไฟนะครับนี่เป็นถนนคอนกรีตแปลงที่หนึ่งลูกค้าจองไปแล้วนะครับด้านหลังก็มีร่องน้ำนะครับขับรถเข้ามาแค่ยี่สิบเมตรก็เป็นที่ดินแล้วนะครับเข้าง่ายออกง่ายสะดวกและก็ที่สำคัญแปลงนี้ซื้อง่ายขายคล่องนะครับด้านหลังก็มีร่องน้ำนะครับแล้วก็เป็นร่องน้ำสาธารณะที่ไม่ได้ยุ่งเกี่ยวกับใครเลยนะครับเพราะว่าด้านหลังเนี่ยเป็นพื้นที่พื้นที่คงเหลือของโครงการที่โครงการจะปลูกต้นไม้นะครับในอนาคตเนี่ยจะเป็นยกร่องแล้วก็ปลูกต้นไม้ทั้งหมดเลยตรงนี้นะครับท่านที่ได้บ้านตรงนี้ก็จะมีทัศนียภาพที่ดีครับเป็นร่องน้ำเป็นพื้นที่คงเหลือปลูกต้นไม้นะครับก็ไม่ต้องยุ่งเกี่ยวกับใครเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงๆแล้วที่ท่านเห็นตรงนี้นะครับเห็นไหมครับต้นไม้ด้านนี้ครับนี่เป็นพื้นที่คลองนะครับเป็นคลองอ้ายกล่อมที่เชื่อมมาจากคลองเหมืองเชื่อมมาจากแม่น้ำนครนายกเชื่อมมาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับเห็นไหมครับนี่คือด้านท้ายแปลงนะครับก็ยกคันมาสูงแล้วนะครับสามารถเข้าได้เดี๋ยวผมพาเข้ามาดูด้านในเลยนะครับแปลงที่หนึ่งแปลงนี้ครับ เป็นแปลงแรกที่ลูกค้าจองไปแล้วนะครับเปิดปุ๊บลูกค้าจองไปปั๊บนะครับ ตั้งแต่แปลงที่สองก็คือแปลงตรงธงด้านนี้นะครับพื้นที่สองร้อยตารางวาเท่ากันมีร่องน้ำสาธารณะขนาดสามเมตรเท่ากันแล้วก็มีพื้นที่คงเหลือเหมือนกันแล้วก็มีพื้นที่คลองอีกเหมือนกันนะครับเห็นไหมครับด้านนี้ครับอ่าเป็นพื้นที่คลองเป็นพื้นที่ส่วนตัวจริงๆครับแล้วก็มาดูนะครับ เดี๋ยวผมพามาเร็วๆหน่อยแล้วกันนะครับเชิญนะครับอ่าก็ด้านนี้นะครับก็ขุดดินแล้วก็มาปรับทางด้านนี้นะครับทำให้ท่านเนี่ยมีร่องน้ำและเป็นร่องน้ำที่พื้นเชื่อมพื้นที่คลองนะครับเห็นไหมครับอ่าเพราะคลองนี้เป็นคลองใหญ่นะครับเป็นคลองธรรมชาติอ่าอนาคตเนี่ยสามารถปั่นจักรยานได้วิ่งได้ครับรอบคลองเพราะพื้นที่ที่ติดคลองเนี่ยเกือบหนึ่งกิโลเมตรแล้วก็ โครงการของวังกระโจมเนี่ยที่ลูกค้าให้การตอบรับดีเพราะว่าที่นี่เนี่ยเมื่อมีพื้นที่ร่องน้ำเนี่ยพื้นที่เกือบสามกิโลเมตรทั้งหมดเลยนะครับรวมกันเนี่ยใช้พื้นที่เกือบสามกิโลเมตร ความกว้าง มีคลองด้วยมีอ่างเก็บน้ำด้านท้ายแปลงด้วยทำให้ลูกค้าที่นี่ใช้น้ำได้แบบสามร้อยหกสิบห้าวันแล้วท่านใดอยากจะมีพื้นที่ส่วนตัวต้องบอกเลยว่าตรงนี้ฮะคล้ายๆกับพื้นที่เกาะเลยก็ว่าได้เป็นเกาะส่วนตัวเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่ท่านเนี่ยไม่ได้มีใครที่จะบดบังทัศนียภาพเลยเนื่องจากด้านหลังเห็นไหมครับ จะทำเป็นสะพานข้ามไปก็ได้นะครับทำได้เห็นไหมครับนี่เป็นพื้นที่คลองแล้วก็แปลงนี้นะครับเป็นแปลงที่ใกล้คลองมากที่สุดแล้วนะครับแปลงที่สองแปลงที่สามแล้วก็แปลงที่สี่นะครับห้ามีเจ้าของแล้วนะครับท่านใดที่สนใจนะครับรีบหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับทั้งโครงการนะครับทั้งเฟสหนึ่งเฟสสองและเฟสพิเศษนี้นะครับ ทั้งหมด แปดสิบห้า แปลงนะครับ เหลือแค่ สาม แปลงสุดท้าย สาม แปลงสุดท้ายนี่แล้วจริงๆนะครับ เป็นแปลงที่สอง แปลงที่สาม แล้วก็แปลงที่สี่ ท่านใดที่สนใจนะครับ inbox คงไม่ทันนะครับ อยากให้ท่านโทรมาเลยดีกว่านะครับ เราจะได้คุยในเงื่อนไขแล้วก็โปรโมชั่นพิเศษนะครับ โปรโมชั่นพิเศษจริงๆ ท่านดาวเพียงแค่ ห้าหมื่น บาท ท่านเป็นเจ้าของที่ดินขนาด สองร้อย ตารางวา มีร่องน้ำ มีพื้นที่คงเหลือ มีคลองให้ครับ ผมบอกได้เลยว่าครับ หาทั้งนครนายกไม่มีครับ พื้นที่เล็กๆ สองร้อย ตารางวา แต่มีทั้งหมดนี้ให้ครับ วันนี้นะครับ รีบโทรมาด่วนเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจนะครับ วันนี้ครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับ โทรมาเลยครับ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า ครับ โทรมาด่วนครับ ทั้งหมดนี้เป็นของคุณเลยครับ เออ น่าซื้อไว้เอง